ถามว่าการฉีดโบท็อกซ์รักษาหนังตากระตุกเนี่ยก็อย่างแรกเลยถ้าสมมุติว่า คุณหมอเขาได้พิจารณาสาเหตุแล้วนะคะว่าเป็นสาเหตุที่อาจจะไม่หายเช่นไม่ได้เกิดจากตาแห้งระคายเคืองตาหรือสาเหตุบางอย่างที่หายด้วยการรักษาวิธีอื่นเป็นจากการเส้นประสาทที่มาควบคุมกล้ามเนื้อเปลือกตาให้มันกระตุกเนี่ยการรักษาด้วยการฉีดโบท็อกซ์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะซึ่งถามว่าการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยเอ่อมันมันช่วยยังไงนะคะก็คือกล้ามเนื้อเรามันมีการเกร็งกระตุกใช่ไหมคะแล้วก็โบท็อกซ์เนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งที่จะหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะแปลว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่สามารถหดเกร็งได้นะคะซึ่งโบท็อกซ์เนี่ยก็มีการใช้อย่างแพร่หลายเลยเช่นการลดริ้วรอยก็ทำได้นะคะเพราะว่าฉีดเข้าไปก็กล้ามเนื้อตรงนั้นก็คลายตัวตลอดก็เลยไม่เกิดริ้วรอยนะคะรวมถึงการรักษาในเรื่องเปลือกตาหนังตากระตุกเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะซึ่งโบท็อกซ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะออกฤทธิ์แค่ สามถึงหก เดือนเท่านั้นเองแล้วก็จะหมดฤทธิ์ไปสลายไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคนไข้ก็อาจจะต้องมาฉีดทุก สามถึงหก เดือนนะคะเนื่องจากความที่เขาไม่ได้อยู่ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยเพราะฉะนั้นผลเสียระยะยาวเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำนะคะยกเว้น มีบางรายงานเหมือนกันนะคะที่บอกว่าสำหรับคนที่ฉีดทีๆต่อเนื่องเลยเนี่ยการที่เราใช้ยี่ห้อเดิมต่อเนื่องนะคะโบท็อกซ์ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะถ้าการที่เราใช้ยี่ห้อเดิมต่อเนื่องไปนานๆหลายปีเลยเนี่ยก็พบว่าอาจจะมีการดื้อ หมายถึงออกฤทธิ์ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนแรกๆที่ฉีดได้บ้างนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วผลเสียระยะยาวค่อนข้างต่ำเพราะว่า เนื่องจากมันสลายไปได้ตามกาลเวลา